ผมถามคุณหมอในมุมคุณหมอเลยว่าณวันนี้มันต้องไม่ควรมีเงื่อนไขให้กับธุรกิจแล้วไหมฮะคือทุกธุรกิจมันควรต้องเสรีจริงๆแล้วไหมฮะคุณหมอมนูญฮะ
คือเราก็ยังไม่รู้นะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องไอ้ Omicron มันจะเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยตั้งการ์ดไว้นิดหน่อยนะครับ ไอ้สถานที่ที่มันมีว่าเป็นแหล่งคลัสเตอร์ของครั้งที่แล้วอย่างในบาร์ในผับเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเพราะมันก็จะอาจจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดอีกนะอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะเราขอให้ใจเย็นสักนิดนึงอีกสักเดือนหนึ่งเราก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าเราควรจะเปิดผับเปิดบาร์ได้หมดแล้วครับ
นี่คือความเพียรของหมอทีนี้ตัดกลับมาที่คุณสง่าบ้าง อันนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่ผับบาร์นะฮะเราพูดถึง ธุรกิจคือมันต้องไม่มีเงื่อนไขแล้วคุณสง่าคิดเหมือนหรือคิดต่างกับคุณหมอฮะ
คือวันนี้ผู้ประกอบการเราก็ต้องบอกว่าสถานบันเทิงเราเจ็บตัวมาประมาณ2 ปีละอันนี้ต้องเข้าใจละนะครับคราวนี้ในฐานะรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่าโอเคละจะอีกเดือนหนึ่ง2
ครับ
เดือนเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการ หลายส่วนหนึ่งรับได้
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะรับไม่ได้เนื่องจากว่าเขาก็เก็บตัวโดยที่รัฐบาลไม่เคยหันกลับมาดูแลเขาเป็นจริงเป็นจัง นะครับเพราะฉะนั้น มันธุรกิจเนี่ยถ้ารัฐบาลจะดีเลย์ออกไปเรื่องของการล็อกดาวน์ไม่ใช่ล็อกดาวน์เรื่องของการเปิดสถานบริการเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลควรที่จะหามาตรการที่ไปเยียวยาผู้ประกอบการ
อ่า
อย่างไร1 2 3 4ให้ชัดเจนให้ชัดเจนนะผมกำลังพูดคำนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ทำได้ด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่พูดลอยๆนะครับต้องลงไปปฏิบัติจริงๆจังๆนะครับอย่างเคยบอกว่าซอฟท์โลนนะโอ้โหผมออกไปเท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่ว่าผู้ประกอบการหลายๆคนเข้าไม่ถึง
โอ้โห อืม
มันพูดได้แต่ว่าปฏิบัติจริงปฏิบัติไม่ได้
อืม อืมอืม
วันนี้ถ้าจะดีเลย์เรื่องของการเปิดสถานบริการ คนที่เขาเจ็บตัวหนักๆเขามีใบอนุญาตเขาเสียภาษีที่ชัดเจนคนกลุ่มนี้คุณต้องลงไปเยียวยาเขาไปดูแลเขาผมเชื่อว่าเขารับได้ถ้าจะต้องดีเลย์
อืม อืม ครับ
นะครับอย่างที่คุณหมอบอกว่าไอ้ตัวคลัสเตอร์พวกนี้สมัยก่อนมันสมัยทองหล่อเนี่ยมันยังไม่มีการวัคซีนเต็มที่
ฮะ ฮะ
วันนี้เรามีวัคซีนแล้ว 50-60% ครบโดสอีกที่เหลือก็พยายามเร่งอยู่ซึ่งก็ต้องรัฐบาลก็ต้องดำเนินการเรื่องรุกในส่วนวัคซีน ส่วนผู้ประกอบการเราก็พยายามพลิกอยู่แล้วเราพลิกทุกสถานการณ์ต้องบอกอย่างนี้ผู้ประกอบการประเทศไทยนี่เก่งมากผม
ครับ
พูดเลย
ครับ ครับ
เราพลิกไปพลิกมาพลิกจนโอ้โหแบบไม่รู้จะหา แบบท่าอะไรมาตั้งรับแล้วตอนนี้แต่ว่าทุกคนก็ยังดิ้นรนอยู่ไม่เคยอยู่เฉย
ฮะ อืม
นะครับ